ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดาค่ะกางเกงขาสั้นแล้วก็ ปืนฉีดน้ำคงเป็นอันเล็กๆอะค่ะ
ก็ใส่เสื้อยืดเกงขาสั้นธรรมดา
ธรรมดา
ที่จริงก็อยากจะแต่งตัวเซ็กซี่แหละแต่ว่า อายอะเขินไม่กล้าสู้
ไม่รู้ว่าชุดอะไรแต่เป็นเสื้อกางเกงที่แบบสีเข้ม
ก็น่าจะใส่ชุดลายดอกไม้อะนะ
ใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้แต่อย่าให้มันโป๊เปลือยหรือขัดกับ วัฒนธรรมความนิยมของคนไทยมากเกินไปอย่างเงี้ย
ชุดประดาน้ำแบบว่าไม่ต้องเปียกอ่ะเหมือนพวกไม่ชอบเปียกยอดมนุษย์ไอรอนแมนก็อันนี้น่าจะพอได้ค่ะพอได้อยู่
ใส่ชุดว่ายน้ำค่ะ
ชุดว่ายน้ำ
ค่ะ
ใส่เป็นเหมือนซูเปอร์แมนแต่เป็นเวอร์ชันผู้หญิง แนวฮาวายอะพี่
เป็น
เป็นแบบเชือกฟางเลยอะ แล้วก็มาร้อยเยอะๆเยอะๆชุดว่ายน้ำหัวร้อน
เรารู้สึกชุดคนเล่นสงกรานต์อ่ะ มันใครๆก็คิดได้เพราะว่าอะไรเงี้ยเราเลยคิดสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นสงกรานต์ สองซีรีส์ด้วยกันซีรีส์หนึ่งเนี่ยคือ สร้างบ้านครับเวลาเราออกไปสงกรานต์เนี่ยมันผ่านถนนวุ่นวายมีคนเล่นน้ำเราอยากอยู่ในบ้านที่ที่มันสงบของเราอะไรเงี้ยเราก็สร้างบ้านขึ้นมาหลังหนึ่งหลังที่แบบเราอยู่ได้คนเดียวครับเราสามารถจะเอาของข้างในเป็นของกินมือถึงมือถือเล่นในบ้านเราได้เลยครับผม ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ แม่หนูแบบไม่ชอบบ้านเดี่ยวอ่ะหนูอยากได้คอนโดอะไรเงี้ยก็เป็นคอนโดครับเราสร้างคอนโดขึ้นมาสูงกี่ชั้นก็ได้ตามใจเราเราก็อยู่ในคอนโดเราเราอยากให้ความรู้สึกเหมือนว่าคนที่ไม่อยากเล่นสงกรานต์แต่สามารถออกไปใช้ชีวิตในโลกข้างนอกได้โดยที่ ยังมีความรู้สึกเหมือนว่าเราอยู่ในบ้านเราอยู่อะครับผม
ช่วยเล่าความแตกต่างอีกครั้งหนึ่งที่ระหว่างบ้านกับคอนโดเนี่ย
เด็กรุ่นใหม่หลายคนเนี่ยรักที่จะอยู่คอนโดมากกว่าคือคอนโดมันสะดวกสบายใช่ไหมฮะมันอยู่ใกล้รถไฟฟ้าเป็นอุดมคติให้เรายึดมั่นว่าอยู่คอนโดและฉันรู้สึกเป็นมีความเป็นส่วนตัวเป็นเด็กสมัยใหม่ นั่นแหละครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดระหว่างบ้านเดี่ยวคอนโด
สามารถไปเป็นแก๊งได้ไหมพี่เป็นหมู่บ้านอย่างนี้ได้ไหม
เป็นหมู่บ้านอะไรเหี้ย มึงเดินไปยังไงวะไอ้สัตว์
เป็นฟังก์ชันที่เหมาะสำหรับคนที่อยากอยู่ข้างในแล้วก็ออกไปข้างนอกพร้อมๆกัน
คนที่เป็นคนติดบ้านนะฮะแต่ว่าชุดมันเราอยากไปเห็นว่าโลกข้างนอกเขามีชีวิตอยู่ยังไงเขาเล่นน้ำยังไงเราเราก็เนี่ยเอาบ้านไปด้วยจะคิดอะไรเยอะไปทำไมอะครับอือฮึ
แรงบันดาลใจ
สมองครับ <laughs> สั่นอีกแล้ว นี่เขินมาพูดแบบนี้
ก็ได้นะคะกล้าใส่
ก็ก็ดีนะ มันเป็นสีสันดี
ไม่ครับมันแปลกเกินนะ
พูดถึงว่าก็อยากลองนะ
ใส่ได้
ไม่ใส่
ไอสัตว์มาสร้างได้จริงหรือเปล่าไอ้เหี้ย